สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หัวข้อนี้เนี่ยจะเป็นความรักระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนะ เป็นปักหลังของเดือนกันยายนแล้วนะคะ มาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนวันศุกร์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่หมอจะดูหัวข้อคนโสดก่อนแล้วก็ตามมาที่คนมีคู่นะคะ มาขอพลังงานเลยนะของคนโสดนะที่เกิดวันศุกร์แม่หมอจะดูพลังงานพวกคุณก่อนนะคะว่าพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างนะมา พลังงานของคนโสดวันศุกร์นะคะ โอ้ คิงถ้วยนะคะ โอ้ The Sun นะคะ สุดยอดมากๆนะคะThe Sun เลยนะ การประสบความสำเร็จโชคลาภต่างๆ มาดูต่อนะคะ โอ้โห Judgment นะ Major ขึ้นมาถึง2ใบนะคะ ตัวตน แม่หมอมองว่าคนโสดวันศุกร์นะคะ ก่อนหน้านี้นะ ชีวิตคุณก็ราบรื่นขึ้นแล้วล่ะนะ ราบรื่นขึ้นนะ ไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตาม คือมันอยู่ได้เรื่อยๆ แบบนี้เป็นต้นนะ แต่ในเรื่องของสภาวะคุณอาจจะเจอในเรื่องของแบบบางครั้งอะคุณอยู่ในที่ที่มัน ไม่สามารถเขาเรียกอะไรนะ ขยับขยายหรือการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะ ประมาณนั้นแหละ แต่ถามว่ามันอยู่ได้ไหม มันอยู่ได้แบบราบรื่นนะ มันอยู่ได้เรื่อยๆนะ สถานการณ์มันเป็นแบบนั้นนะคะไพ่ถ้วยนี่ยังแสดงออกถึงในเรื่องของการมีเรื่องความรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หน่อยไหมเป็นนักรักหน่อยไหม คือจริงๆแล้วเนี่ยจะมองว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนใจดีเป็นคน friendly มากกว่านะคะ อาจจะมีในเรื่องของรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวพันกับคนวันศุกร์ซะส่วนใหญ่เป็นคนที่เสน่ห์แรงอะนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นที่จับตาของคนทั่วไปก็ได้นะ ใครเห็นใครก็ชอบคุณอะไรประมาณนี้นะ คุณเป็นคนที่มีความน่ารัก มีความสดใสมากๆ หรืออีกนัยหนึ่งนะ คุณเป็นคนที่มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม แบบนี้เป็นต้นนะ จะได้รับชัยชนะ จะได้รับความสำเร็จนะ รวมไปถึงโชคลาภต่างๆนะ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรอ่ะ ค่อนข้างที่จะดีนะ มีชื่อเสียงนะ ไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของคุณเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะก็ได้นะ หรือเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแบบนี้ก็ได้ เป็นคนพูดเสียงดังก็ได้นะ คุณเป็นคนที่พูดเสียงดังอะไรแบบนี้ พูดจาฉะฉานชัดเจนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบพูดให้กำลังใจคนอื่นได้ด้วยนะ คุณน่ะ นะคะ ทุกอย่างมันกำลังเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะความสำเร็จหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะมันเป็นไปด้วยบุญกุศลนะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของกรรมด้วยนะ ก็สิ่งที่เป็นความดีต่างๆที่คุณเคยทำมาเป็นในเรื่องของบุญกุศลมันให้ผลนะคะ ชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะสดใสเป็นพิเศษเลยนะในช่วงนี้นะคะ มาดูสถานการณ์ความรักกันบ้างนะคะคนโสดวันศุกร์สถานการณ์ความรักพวกคุณเป็นยังไงมาดูกันนะคะ3คทา7คทา8เหรียญ3เหรียญ1คทาโอเคมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่แหละนะก่อนหน้านี้อาจจะเดินออกจากใครมาก็ได้นะความรักค่อนข้างมีปัญหาความรักค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคหรือมีคู่แข่งก็ได้แบบนี้เป็นต้นนะอาจจะเพิ่งเดินออกจากกันมาก็ได้นะคะนะแม่หมอมองเห็นว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเริ่มสานความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่แบบนี้เป็นต้นนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆที่ชาวธาตุดินแล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแบบนี้เป็นต้นนะคะมีเกณฑ์การเริ่มสานความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างจริงจังนะหรือว่ากำลังจะจริงจังในอนาคตก็ได้กำลังจะจริงจังกำลังจะชัดเจนนะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นเดี๋ยวคุณจะมีการได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับใครบางคนนะ ที่เด่นๆเนี่ยชาวธาตุดินกับชาวธาตุไฟ แบบนี้นะมีเกณฑ์การตกลงการพูดคุยสื่อสารเจรจา อะไรแบบนี้เป็นต้นมาดูพลังงานกันว่าคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะ ส่องหน่อยนะคนคนนี้เป็นใครนะคะคนที่คุณจะได้สานความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะคะมาดูกัน Devil <laughs> คนคนนี้เป็นใคร The Moon นะคะมาดูต่อ2ดาบ5คทา โอ้โห7ถ้วยนะ คนคนนี้ <laughs> คนคนนี้นะคะเป็น Devil เป็นคนที่เซ็กซี่มากๆก็ได้ด้วยนะคะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรเจ้าชู้นะมีความเจ้าชู้ด้วยมีความเซ็กซี่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ หมกมุ่นคือเขาเรียกว่าอะไรอะ Devil เนี่ยมันมาในเรื่องของทางโลกนะโลกียสุขอะไรประมาณนี้รูปรสกลิ่นเสียงหรือว่าในเรื่องของความมัวเมาความลุ่มหลงอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้เป็นต้นนะคะ แม่หมอมองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ถูกครอบงำง่ายหรือลุ่มหลงอะไรง่ายมากๆเลยนะแม่หมอว่าพลังงานเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยอะไพ่แต่ละใบที่ขึ้นมาคนคนนี้ แม่หมอจะบอกว่าคนโสดวันศุกร์ถ้าคุณไม่เลือกคนคนนี้ได้ก็ดีนะแต่สิ่งที่แม่หมออยากจะบอกว่าบางครั้งนะมันเป็นเรื่องของกรรม ที่ทำให้คุณต้องมาเจอกันอะไรแบบนี้นะ บางทีคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินแบบมากๆแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย นะคะมันก็ อาจจะแบบนะเนี่ยเจอคู่กรรมได้ด้วยนะแม่หมอมองว่าพลังงานเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะนะเขามี2ดาบอย่างเงี้ยมี5ไม้เท้าแบบนี้เป็นต้นแม่หมอมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีตัวเลือกหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่คบซ้อนนะเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการคบซ้อนบ่อยเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนที่ มากๆก็ได้นะจะบอกว่ายังไงอ่ะมีตัวเลือกเยอะอ่ะนะจะบอกว่าเป็นแบบนั้นอ่ะDevil ติดกับ The Moon ด้วยนะและแถมมี2ดาบมี5คทาติดติดกันมาแบบนี้แม่หมอมองว่าคนคนนี้พลังงานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่า ไม่คบได้เป็นสิ่งที่ดีนะคะมาดูกันว่าคุณจะได้คบกับเขาหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะคุณจะได้คบกับเขาหรือเปล่า โอ้โห Page of Wands 8ดาบ โอ้โห10ถ้วยด้วยนะคะ แม่หมอมองว่า ถ้าคุณไม่ได้อยากคบคนคนนี้นะแต่แม่หมอไม่อยากให้คบเลยนะคะ ไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แบบนั้นอะคือเราสร้างฐานบารมีของเราให้มันสูงขึ้นนะคะเราจะได้เจอกับคนที่ดีเจอกับคนที่เขาเรียกอะไรอะเจอกับคนที่แบบเป็นคู่บุญคู่ศีลบารมีที่มันสูงขึ้นกว่านี้อะนะคะเพราะใบแรกเปิดมาเป็น Devil เป็น The Moon แม่หมอมองว่าพลังงานตัวเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถามว่าคุณได้คบกันไหมมันมีเกณฑ์การได้คบกัน มีเกณฑ์การได้สานความสัมพันธ์กันแบบนี้เป็นต้นแถมอีก8ดาบขึ้นมาอีกมันถูกมัดมือชกหรือเปล่า นะคะ หรือแบบถูกการคบแบบยังไงรวบรัดตัดตอน เป็นครอบครัวกันเลยหรือเปล่าอะไรแบบนี้เป็นต้นด้วยนะ ลองดูสถานการณ์การคบกันของพวกคุณก่อนนะคะคนโสดวันศุกร์คุณคบกับคนคนนี้แล้วชีวิตคุณจะเป็นยังไงคุณจะเจอเรื่องอะไรบ้างเจอสถานการณ์อะไรบ้างเข้ามาในชีวิตนะคะมาดูกัน8คทา1ดาบ Empress King ดาบ3ถ้วยนะคะ สถานการณ์การคบกันคุณเจอเรื่องยากแน่นอนแต่มันอยู่ได้ด้วยนะแต่มันอยู่กันได้นะคุณเจอแต่คุณเหนื่อยหน่อยอ่ะนั้นเหนื่อยไม่เหนื่อยหน่อยอ่ะเหนื่อยมากด้วย <laughs> เป็นทั้ง Act of War แล้วก็เป็น King ดาบขึ้นมานะคุณเจอเรื่องยากแน่นอนคุณเจอเรื่องเหนื่อยแน่นอนนะแต่คุณต้องเอาเขาให้อยู่นะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกคุณต้องเอา เขาให้อยู่นะเรื่องราวแบบนี้นะความเจ้าชู้ความ อะไรอ่ะเนี่ย หลายๆอย่างที่เป็นเดวิลนะคะความเจ้าชู้ความมัวเมาความลุ่มหลงหรือสิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะต้องเอาชนะมันมีในเรื่องของการเอาชนะค้าคานกันก็ได้แบบนี้เป็นต้นนะคะหรือความชัดเจน มันต้อง อีกในหนึ่งคือมันต้องเอาให้อยู่มันต้องดุหน่อยหรือว่า คือต้องดุนั่นแหละนะมันต้องเป็นเหมือน King of Wands King of Swords แบบเนี้ย ต้องเป็นแบบ King of Swords ต้องดุต้อง จริงจังชัดเจนนะไม่ว่าจะทำอะไรแบบนี้เป็นต้น ต้องแบบดุดุหน่อยห้าวหาญหน่อยนะคะ แล้วมันถึงจะประสบความสำเร็จ มันถึงจะได้รับชัยชนะหรือได้รับความสำเร็จได้รับความสุขในชีวิตคู่แบบนี้เป็นต้น นะคะมันต้องฝ่าฟันต้องเจอเรื่องยากหรือต้องคอยปรามนั่นแหละนะต้องคอยปรามคนคนนี้ถามว่ามัน คบกันแล้วมันไปกันได้ไหมมันก็ไปกันได้แหละนะมันก็สุดท้ายมันมีความสุขแหละแต่มันจะต้องเหนื่อยหน่อยเนี่ยอย่างว่าแหละแม่หมอเห็นพลังงานแล้วก็นะ <laughs> ก็ไม่อยากจะเชียร์ให้คบนะแต่ว่าพอเปิดไพ่มาสถานการณ์การคบกัน มันก็พอจะโอเคอ่ะมันก็ไปกันได้แต่ถามว่ามันก็เหนื่อยนั่นแหละแล้วมันก็เจอเรื่องยากๆเจอเรื่องเหนื่อยๆที่มันต้องแก้ไขไปเรื่อยๆอย่างว่าแหละนะแม่หมอยังจะบอกว่า ชีวิตคู่อ่ะนะมันเป็นเรื่องที่ยากนะ มันเป็นเรื่องยากมากนะกว่าจะเจอกว่าจะประสบความสำเร็จอ่ะในที่แม่หมอเห็นน่ะหลายๆคู่ก็ผ่านความเหนื่อยยากมามากมายนะเจอสามีเจ้าชู้แต่ถามว่าทุกวันนี้ยังอยู่ด้วยกันไหมมันก็ยังอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าก็ โหทะเลาะกันตีกันมานับไม่ถ้วนน่ะนับครั้งไม่ถ้วนแบบนี้เป็นต้นน่ะ นะคะแต่สุดท้ายก็ยังอยู่ด้วยกันมันก็แยกจากกันไม่ได้อันนี้ก็สไตล์แบบนั้นด้วยนะคะว่า ความมีปัญหาหรือความอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเอาให้อยู่อ่ะถ้าเอาให้อยู่คุณก็มีความสุขได้คุณก็ประสบความสำเร็จได้แต่มันเหนื่อยไงก็แล้วแต่เราจะเลือกทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่เราอย่างที่บอกถ้าเราไม่อยากได้คนคนนี้นะคะ เราก็ต้องปฏิบัติธรรมหรือว่า สร้างฐานบารมีของเราให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆเราจะเจอคนที่ศีลเสมอกันหรือศีลที่มันสูงกว่านี้ไปเรื่อยๆตามวาสนาบารมีของเรานั่นแหละนะคะ มาดูกันว่าคุณจะเจอคนคนนี้ที่ไหนนะมาดูกัน เก้าดาบเหรอ เจอที่ไหนอีกนะคะ เจอที่ไหนเจอกับสถานการณ์อะไรได้หมดนะ เจอจากการเดินทาง นะเจอจาก ชีวิตกำลังเครียดก็ได้นะตอนนั้นนะคะกำลังมีสภาวะของความเครียดความผิดหวังความทุกข์ไม่คุณก็เขาก็ได้นะคะแล้วชีวิตมันกำลังจะเปลี่ยน กำลังจะถูกเปลี่ยนหรือว่าจะเจอในขณะที่กำลังเดินทางแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ ช่วงเนี้ยถ้าเป็นสถานการณ์ก็ ช่วงที่เครียดแล้ว ดวงกำลังจะถูกเปลี่ยนแบบนี้ก็มาเจอคนคนนี้พอดี นะ อีกในหนึ่งก็คือเจอกำลังเดินทางก็ได้นะคะ มาดูความรู้สึกนึกคิดกันบ้างนะคะคนคนนี้เห็นคุณครั้งแรกคิดแล้วรู้สึกยังไงนะมาดูกัน โอ้โห The Star นะหลงไหลในตัวคุณ <laughs> หลงไหลในตัวคุณสิเนี่ยคุณเป็น The Sun น่ะนะคุณเป็น The Sun คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเป็นคนที่น่าหลงไหลเป็นคนที่ดูโดดเด่นและเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วย The Star ก็ขึ้นมาคุณเห็นไหมนะคะคุณเป็นคนที่โดดเด่นเหนือใครๆนะเด่นกว่าคนอื่นเด่นกว่าใครทั้งนั้นอะไรแบบเนี้ยนะ เขาก็หลงรักคุณหลงไหลคุณ แบบนี้เป็นต้นจริงๆสถานการณ์การคบกันนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็มองว่า คุณคือคนสำคัญนะคุณคือ Empress คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่เลอค่าในชีวิตของเขาอะไรประมาณนี้ได้ด้วย ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูนะคะเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนดุๆหน่อยเอาจริงเอาจังอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะคะมาดูกันว่า คุณล่ะนะคะเห็นคนคนนี้ครั้งแรกนะคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคนโสดวันศุกร์นะคะมาดูกัน โอ้โห ไพ่ Six of Wands นะคะ คุณก็น่าจะหลงเสน่ห์คนคนนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าคนคนนี้ดูสง่างามนะดูสง่างามดูน่าหลงไหลนั่นแหละนะคะน่าหลงไหลมีเสน่ห์เหมือนกันสง่างามแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่โดดเด่นนะคะทำอะไรประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะอย่างว่านะคนคนนี้เป็น Devil นะมีความเซ็กซี่ มีความเซ็กซี่แล้วมีเสน่ห์มากนะสิ่งที่แม่หมอบอกนะ ต้องหลงไหลอยู่แล้วนะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดวันศุกร์นะคะแม่หมอขอไปต่อกันที่คนมีคู่นะมาดูกัน คนมีคู่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ พลังงานของคนโสดวันศุกร์ที่มีคู่นะคะมา หนึ่งดาบ ควีนถ้วย โอ้โหเก้าดาบนะคะ คนมีคู่วันศุกร์นะคะ ค่อนข้างเหนื่อยเนาะ ค่อนข้างเหนื่อยนะคะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานามากมายกว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะได้รับชัยชนะแบบนี้เป็นต้นแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จมันต้องใช้ความอดทนสูงมันต้องใช้ความบักบั่น มันต้องใช้แบบการที่ไม่ยอมแพ้อะไรประมาณเนี้ย เนอะให้มันสลับได้นะคะหรือไม่ตัวคุณเองก็เป็นคนที่ลุยๆสู้ๆอยู่แล้วนะจริงๆจิตใจคุณคุณอยากให้มันราบรื่นมากขึ้นน่ะเนอะคุณอยากให้ทุกอย่างมันง่ายคุณอยากให้ทุกอย่างมันสะดวกสบายตามใจคุณแต่มันสถานการณ์จริงมันเป็นไปไม่ได้ มันเหมือนคุณต้องอดทนให้มากนะต้องเข้มแข็ง ต้องเข้มแข็งต้องลุยให้มากอะไรแบบนี้ถึงจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะ ตัวคุณบางครั้งนะบางครั้งมันเหมือนคนมืดแปดด้าน มันเหมือนมืดแปดด้านมันหาทางออกไม่เจอแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะคิดไม่ออกว่าจะแก้ยังไงนะบางทีมันเจอกับสถานการณ์ที่ยากๆแล้วมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันท้อแท้มันหาทางออกไม่ได้แบบนี้เป็นต้น มาดูพลังงานคู่ของคุณบ้างนะ อีกในหนึ่งนะ9ดาบออกมาเนี่ยดาบให้ดาบออกมาถึง2ใบนะแม่หมอมองว่าระวังในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนความหัวร้อนการเกิดปัญหาขึ้นได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดีในเรื่องการงานก็ดีนะคะมาดูพลังงานคู่ของคุณบ้างนะคู่คุณเป็นยังไงบ้างนะคะคนวันศุกร์มาดูกัน The Moon Wheel of Fortune Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้วในชีวิตของเขานะคะก่อนหน้านี้เนี่ย มันเหมือนเขารออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาความรู้สึกเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีความสุขสักเท่าไหร่เลยนะคะมันมีในความเหงา ความเศร้าการรอคอยบางอย่างนะแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน หวาดระแวงหรือกลัวหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะมันมีความหวาดระแวงมีความกลัวบางอย่างนะสิ่งที่แม่หมอเห็นคือชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปนะตัวเขาเองเขาก็อยากให้มันเปลี่ยนจากสถานะหรือว่าสถานการณ์แบบนี้ด้วยเขาอยากหลุดจากสถานการณ์แบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่มันกำลังจะเปลี่ยนชีวิตกำลังจะเปลี่ยนนะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นะคะการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะมาดูสถานการณ์ความรักของพวกคุณบ้างนะสถานการณ์ความรักพวกคุณเป็นยังไงมาดูกันนะคะ หนึ่งเหรียญ Magician อัศวินดาบแล้วก็ Judgment มันมีพลังงานการเริ่มต้นหลายเริ่มต้นเลยนะเนี่ยหรือการกลับมาคุยกัน มีปัญหากันแหละ การพูดการจาคำพูดคำจาเนี่ย พูดจาไม่ดีใส่กันไหมเนี่ยนะสิ่งที่แม่หมอเห็นนะในเรื่องของคำพูดพูดผรุสวาทก็ได้นะหรือพูดจาทิ่มแทงพูดแรงๆใส่กันอะนะคะในเรื่องของคำพูดเนี่ยแรงนะต้องระวังนะคะ มาดูต่อนะ โอเค มันเป็นไพ่แบบ เริ่มต้นเริ่มต้น <laughs> เริ่มต้นเริ่มต้นกลับมาคุยกันใหม่แบบนี้เป็นต้นคุณต้องทะเลาะกันแน่ๆเลยสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะเพราะว่าตัวของเขามันมีพลังงานของความเศร้าอยู่นะคะความเศร้าความหวาดระแวงความกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะพลังงานของเขาว่าตัวคุณก็ใจร้อนเหลือเกินนะคะแสดงออกแบบร้อนๆรุนแรงอะไรประมาณนี้นะคะมันมีพลังงานของความรุนแรงอยู่นั่นแหละนะอย่างที่แม่หมอบอกอะแต่มันอาจน่าจะเกี่ยวกันในเรื่องของคำพูดมากกว่าการที่จะแสดงออกหรือในการกระทำคือเช่นการทำร้ายร่างกายอะแม่หมอมองว่ามันน่าจะเกี่ยวกันในเรื่องของคำพูดที่แรงมากกว่าการใช้คำพูดที่แบบ ทิ่มแทงซึ่งกันและกันด่ากันด้วยไหมประมาณนั้นนะคำพูดคำผรุสวาทอะนั่นแหละคำพูดแบบ คำหยาบคายไหมล่ะคำพูดแรงๆใส่กันแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะพวกคุณก็ยังมองกันเป็นคนสำคัญอยู่นะยังถือกันอยู่ยังอะไรกันอยู่นะคะแต่ว่าคือเหมือนทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวก็กลับมาแล้วคุยกันใหม่เริ่มกันใหม่แบบนี้เป็นต้นมันเหมือนชีวิตมันเป็นอยู่แบบนี้อ่ะช่วงเนี้ยที่เห็นน่ะนะแล้วก็มาเริ่มกันใหม่คุยกันใหม่แบบเนี้ย นะ มาดูสรุปกันดีกว่านะคะไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณช่วง 16-30 กันยายนนะคะมาดูกันนะช่วง 16-30 กันยา ไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติม 6 ดาบ Lover อัศวินถ้วย4ดาบเอ้ย4ถ้วย แล้วก็9ถ้วยโอเค นะ มันมีพลังงานของความรักอย่างว่าแหละคุณยังให้ค่าให้ความสำคัญกันอยู่ยังถือกันอยู่อย่างมั่นคงนั่นแหละแต่ถามว่ามันทะเลาะกันไงบางคนก่อนหน้านี้อาจจะมีการ หนี ออกไปพักผ่อนที่อื่นหรือเปล่าหรือห่างกันไปสักพักหรือการแยกไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่านะแต่สุดท้ายนะในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะพรหมลิขิตหรือว่าอะไรอ่ะมันเป็นพลังงานของความรักที่มันยังดึงดูดคุณกลับมาความเป็นคู่กันแบบนี้นะคะมันดึงดูดคุณกลับมาเนี่ยก็มาง้อกันเห็นไหมอีกคนงอนอีกคนมาง้อนะคะ สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันได้รับความสุขกันไป นะคะ ประมาณนี้ก็ยังไม่ได้แยกจากกันอะไรนะก็ได้รับความสุข ยังอยู่ด้วยกันนะคะมันประมาณนั้นมาดูความรู้สึกนึกคิดกันบ้างนะคะ มาดูความรู้สึกนึกคิดกันบ้างนะเขาคิดแล้วรู้สึกกับคุณยังไงนะคู่ของคุณคิดแล้วรู้สึกกับคุณยังไงนะคนวันศุกร์ โดย <laughs> The World นะคะคุณคือ โลกทั้งใบของเขาไหมหรือว่าคุณคือแบบ เขาเรียกอะไร ความสวยงามของเขาอะนะคะในสิ่งที่เขามองคุณเนี่ยเขามองคุณดีมากๆนะ เป็นคนทันสมัยเป็นคนเซ็กซี่ปะเนี่ยนะคะแต่งตัวเซ็กซี่ ชอบหลงอยู่ มาดูนะคะแล้วคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณนะคะมาดูกัน โอ้ ไม่ต่างกัน <laughs> ถึงว่ามันไปกันไม่ได้นะ The Star นะคะ หลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันล่ะต่างคนต่างหลงต่างคนต่างมองแบบ งามเหลือเกินหล่อเหลือเกินอะไรประมาณเนี้ยหลงกันนั่นแหละนะคุณทั้งคู่ มันเป็นความหวังซึ่งกันและกันนะคะมันเป็นความสุขของกันและกันแบบนี้เป็นต้นนะคะจะทะเลาะจะอะไรยังไงเห็นไหมล่ะสุดท้ายคุณก็มาง้อกันแล้วก็กลับมาแบบรักกันมีความสุขชื่นมื่นต่อกันอีกแบบนี้เป็นต้นโอเคแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ